อ่ะ ครับผมวันนี้ก็มาอีกคลิปนะครับ เราจะมาเปลี่ยนลูกปืน ล้อหน้ากัน ครับ จระบีที่ใช้ผมก็ใช้เป็นตัวนี้นะครับ เป็นสีน้ำเงิน ของตัวนี้ ชุดลูกปืนซีล นะครับ ปืนนอกใน สองล้อซ้ายขวา แล้วก็มาถอด ชุดนี้นะครับ ต่อชุดนี้เอากิ๊บออกนะครับ ถอดกิ๊บออกแล้วก็คลายน็อต เอากิ๊บเอาแหวนล็อก น็อตนี่ออกแล้วคลายน็อตนะครับ ตอนนี้แล้วก็ถอดออกมาทางดุม มาทำการล้าง ล้างจระบีล้างอะไรออก ให้หมดนะครับหมุนอย่างนี้ไม่มีเสียงนะครับ หมุนอย่างนี้เหมือนเลื่อนๆ ไม่มีเสียง แต่ พอเอารถลงพื้น แล้วออกตัวเนี่ยดังแซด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 นะครับ เป็นไงเดี๋ยว รอติดตามชมครับ เดี๋ยวมืดก่อนไม่เสร็จ ติดตามชมคลิปต่อไปครับ ลูกปืนหมดไม่เกาะที่ลูกปืนนะครับ ไม่ลูกปืนไหม ปืนไหม เป็นรอยนะครับ ปืนตัวนี้เป็นรอย เป็นรอยเป็นเส้นนะครับ รอยเป็นเส้น แล้วก็บ่า บ่าข้างในตัวนี้ ครับ บ่าข้างในจะเป็นรอย จะเป็นรอยลูกปืนเป็น เป็นร่องลูกปืนนะครับ สึก ถ้วยรับไปที่เป็นเบ้ารับนะครับถ้วยเบ้ารับ สึกลงข้อออกนะครับเปลี่ยนออกทั้งชุด นี้ฝั่งนี้ก็ เอาซีลนะครับตอกเอาซีลออก ครับตอกซีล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 กันฝุ่นเนี่ย ตอกงัดออกครับ เปลี่ยนออกไป แล้วก็ครับ ดูสภาพไหม้ครับ ครับ ฝุ่น ไหม้ครับจระบีนี่ดำทิดปีเลย ไหม้เหมือน มันน้ำเข้าเหมือนอะไรครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเอามาให้ดู ครับ ครับ ปืน ครับแข็ง เหมือนมัน มันไม่นี่ครับมันเป็นรอย ครับเกิดจากการใช้งานมานานนะครับคิดว่า น่าจะ ไม่ต่ำกว่าสิบปี ครับ แล้วตัว ตัวเบ้า ที่มัน ทำให้เกิดเสียงนี่นะครับมันสึกนะครับ เป็นร่องนะครับเป็นเส้นเป็นร่อง เป็นร่องลึกเป็นรอย แล้วเปลี่ยนออกนะครับ เอามาตามชมคลิป ต่อไปครับ เดี๋ยวขอตอกออกก่อน เดี๋ยวมาขั้นตอนการใส่เดี๋ยวมาทำให้ดูครับ ครับ วิธีเอา บ่าลูกปืนออกนะครับมันก็จะมี นี่นะครับมันจะมี ร่องให้เราอยู่สี่ร่องนะครับมีรู จะเห็นพอดีเห็นขอบเราสกัดนะครับ กาบานลงไป ไปตรงนี้ครับตอก นะครับสี่มุมนี้ ค่อยๆตอกไล่นะครับไล่ออก ไล่ออกนะครับเพื่อจะเอาบ่าลูกปืนออกนะครับง่ายๆนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งนอกและในมันจะมี บ่าเหมือนกันสี่บ่าอย่างนี้สี่ร่องนี้ให้เราเคาะลงไป ครับใช้สกัดนะครับ ตอกลงไป ครับผม ครับต่อกันครับนี่ครับเรียบร้อยครับเคาะ เคาะออกมาแล้วนะครับเคาะออกมาแล้ว เป็นประมาณนี้นี่ครับบ่าบ่าลูกปืน เคาะออกมาแล้ว บ่าลูกปืนนอกบ่าลูกปืนนอกใน นะครับก็จะมีร่องนี้สี่สี่ร่องนี้ให้เราเคาะ ค่อยไล่ออกมาครับ นอกในในครับจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไป ครับผม เดี๋ยวเรามาใส่ตัวใหม่กันครับ อ่าครับผม เวลาเรา เอาปลอกนี่ใส่นะครับ ตัวใหม่ แล้วก็ใช้ปลอกเก่านี่ครับ เป็นตัวตีอัดลงไป ครับใส่เข้าไป แล้วเอาค้อน ใช้ค้อนครับค่อยๆไล่ ค่อยๆไล่ ค่อยๆไล่ ตีไล่ ไล่ไปเรื่อยจนมันสนิทนะครับ โดยใช้ ปลอกเดิมนะครับ เป็นตัวไล่ ตีบ่าตัวใหม่ลงไปนะครับ ให้มันสนิทนะครับ ก็ถือว่ามันโอเคนะครับ แล้วก็ ทำการ ใส่จระบีเข้าไปในลูกปืนนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปครับ ครับต่อไปก็เป็น ขั้นตอนการเอา จระบีนะครับอัดเข้าไปในลูกปืนนะครับ นะครับวิธีใช้ก็เป็นสีนี้